วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำแล้ว
เอา
กระดิ่ง
วันนี้นะเพื่อนๆเรามีเซตหั่นๆมาใหม่นะมีทุเรียน มีไก่ มีเนื้อสเต็ก
หัวทิ่มไปเลย
มีอะไรแอปเปิ้ลมี กะหล่ำม่วงฟักทอง ตอนนี้กูกำลังทำทุเรียน ชุบแป้งทอดอยู่นะจ๊ะ เอา เจ๊ฉันอยากกินทุเรียนแล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้กินเนี่ยนานแล้วนะ หาเจ๊มันนานแล้วนะเมื่อไหร่ฉันจะได้กิน เจ๊ ได้ยินไหมเนี่ย
ใจเย็น ทำอยู่
เจ๊ ถ้าคุณไม่พูดแม่ก็จะไม่ถ่ายคลิปนะ
นี่ ไข่
เอาเจ๊ไปไหน โอ้ยเดี๋ยวแตก เดี๋ยวทีวีก็แตก
ว้าว ในที่สุดก็แตก
นี่คือการทำทุเรียนทอดแบบใหม่ ชุบแป้งใส่ไข่ ไปใส่อะไรอีกอะ กดน้ำแล้วจ้ะ เจ๊คลิปเราเงียบมากเลยนะถ้าเจ๊ไม่พูดฉันจะไม่ถ่ายแล้วนะเจ๊
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ใส่แล้วลูกเป้ยใส่นี่คือเนื้อ
เจ๊ใส่อะไรอะ น้ำอะไร อ่ะคนเล็กคนเล็กผัดได้ยัง ฉันอยากให้เจ๊หั่นอย่างอื่นมั่งหั่นแต่ทุเรียนอยู่นั่นแหละ แต่จาน
อีโต้
ใส่ แอปเปิ้ลด้วยไม่เอาไก่เอาไก่เอาไก่
เอาแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลหั่นยังไง โอ้โห ออกยังออกยัง ทีทุเรียนเราใช้มือเปล่าทีแอปเปิ้ลเราใช้มีด ว้าว แอปเปิ้ลหักไปแล้วมั้ง เจ๊ใส่หมดเลยเหรอแอปเปิ้ลนะ เก็บพื้นที่ไว้ใส่เนื้อมั้งแส เจ๊ฉันอยากกินเนื้อด้วยนะฉันไม่อยากกินแต่ผลไม้นะ เอาเนื้อนั่นแหละสเต็กที่บัวเจ๊ไม่ใช้มีดหั่นเลยนะเจ๊จะใช้แต่มือเลยหรือไงฮะ ฮะเจ๊ฮะเจ๊นั่งทำได้ไหมกล้องมันไม่ได้เจ๊เข้าใจปะ เออ เอาเจ๊เอา ที่ผัดไปไหนล่ะเจ๊ฮะ
เอานี่ออกก่อน
อ๋อเดี๋ยว โต๊ะก็เต็มไปหมดอะอุปกรณ์เต็มไปหมดเจ๊ฉันอยากอุ้ยมันน่ากินมากเลยอะมันเหมือนผักของจริงเลยนะเนี่ย เหมือนมันฝรั่งบดใส่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยเอาเจ๊ทำดีๆเอาโอ้ย น่ะเล่นแป้งนะเอาแล้วเอาแล้วหาชิวแล้ว เอาเจ๊ แตงโมหล่นลงไป เอาเจ๊ อ่ะเจ๊จะทำอะไรต่ออีก นะเจ๊ เจ๊เอามะเขือม่วงอะไรนะ กะหล่ำม่วงผัด ผัดน้ำปลา ได้ไหม
ไม่มีน้ำปลา
ก็ทำปลอมๆสิ
นี่แล้วก็จะใส่
ใส่อะไรทำอะไรนะข้าวโพดทอดเหรอ ฮะ
ดู
<laughs> ไอเจ๊ทำอะไรนะ เจ๊ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ไปกดดาวดูนู้นเดี๋ยวแม่ก็ต้องคุยกับไอ้ตัวนี้นะแม่
นะ เออโอเคโอเค เอาเจ๊แก้วหล่นไปแล้ว นี่เธอเจ้าไมโลเธอจะกินอะไรหรอ ฉันจะกินเฮ้ยไม่ใช่นี่มันแพ็คกี้แล้วใครจะตอบแล้วใครจะเป็นไอ้ไมโลตอบแม่ล่ะ
แม่ก็ตอบ
แพ็กกี้จะกินผักเงียบเงียบเงียบไม่ใช่แพ็กกี้มันชื่ออะไรวะไทรเซราทอป ไทรเซราทอปจะกินผักเงียบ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 นี่เพื่อนไอ้ไก่อันนี้มันเท่มากเลยนะเดี๋ยวทำให้ดู
น้ำลดแล้ว
ดูไก่ชิ้นนะกูก็ขอมีดหน่อยดิ เชียบดูไอ้ไก่ชิ้นนี้นะ เอากล้องไม่โฟกัส ชึบ <laughs> นี่ออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นี่มันออกมาเป็นน่องดูตรงกลางอย่างเท่ ตืดมีกระดูกด้วยนี่ เจ๊เอาไก่ไปทอดให้หน่อยฉันหั่นแล้ว ก่อนจะทอดไข่ดาวทอดไก่ให้ฉันด้วย เอาเฮ้ยยังไม่ได้ทอดเลย
ตกแล้ว
สุกแล้วเกินยังไม่ได้ทอดเลยเจ๊ โอ้โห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 เชฟกระทะเหล็กบอกให้นั่งทอด
ว้าว
บอกว่าช่างยืนแล้วกล้องมันไม่พออะไร
แม่ เปลือกไข่อีกอันไปไหน
เอาไม่รู้กูเหรอ นั่นไงข้างแก้วน้ำนั่นไง
จริง
เจ๊กล้องมันไม่พอแล้วนะเจ๊ ฮะเจ๊ มันซูมออกมาได้ซูมออกแล้วภาพมันแตกมันเป็นอะไรไม่รู้
ชิบชิบ ฟ้า
โอ้โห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  เจ๊ไข่ตีลังกาขนาดนั้นเลยเหรอ เจ๊ฉันอยากกินฟักทองผัดไข่ เจ๊หั่นฟักทองผัดไข่ให้หน่อย เจ๊ใช้มีดสิเจ๊ เอ้ยกระทะร้อน เจ๊มันถ่ายไม่เห็นบอกให้ไปนั่งทำตรงนู้น เอาเร็วๆจะผัดไหม
ไม่
โอ้ยเบา แรงเกิน
ทำที่
ฮะ
เปลือกไข่กันได้เป็นลูกกระลุก
ใส่ไข่แล้วนะมีหมูไหมใส่นี่ก็ได้ ใส่ไก่น้องนี่ก็ได้เอ้ยไม่เอาไม่เอาผัดปลาดีกว่า อันนี้ปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ไม่ใช่ไอปลาตัวสีเหลืองไปไหน นี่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 ใส่ปลาตัวสีเหลืองจ้ะ เจ๊ฉันบอกให้ใช้มีดหั่นแล้วผัดแล้วเหรอเอามาใส่จานที่ทำเสร็จแล้วอีกแล้วเนี่ย เอาแกนไปผัดเขาให้เอาเนื้อไปผัดไหม โอ้โห นี่เขาต้องเอาเนื้อนี่ไปผัดนี่ไม่ใช่เอาแกนมันไปผัด
ไม่ใช่ เอาไม่เอาอันนี้ไม่
ไอ้ส้มอยู่ไหนอะไอ้ส้มที่มันเป็นแฉกๆอะทุกคน อันนี้ลูกใหม่ลูกเก่าอะ อ๋อนี่ไง ใส่ส้มด้วย
กินปลาดิบลงไปเลย
ใส่ส้มด้วย หั่นส้มด้วย โอ้ยบินไปแล้ว โหลจริงๆเลย พอแล้วนะนั้นปิดคลิปแล้วนะ
ไม่เอา
โหลนะก็ปิดคลิปแล้ว
นี่
ฮะ
ใส่ลงไปได้ใส่ลงไป
แม่พูดอยู่คนเดียวนะกูไม่เห็นจะพูดอะไรเลย
ดูนี่ นี่แล้ว พี่ๆอยากก็จะใส่ลงไปเลยนี่ นี่นี่ นี่ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย นี่ใส่เนยลงไปเลย แล้วเมนูนี้ก็ต้องไปใส่น้ำอีก
ดูนี่ดีกว่าเบื่อกูแล้วมาดูนี่กันดีกว่าเรามีอะไรบ้าง เรามีหอยนะจ๊ะ นี่ปูก็เหลือซีกเดียว ผัดเสร็จยังกินได้ยัง
ผัดเสร็จแล้วกิน
ไทยเสร็จแล้วทอดมากินแล้วนะครับ ยำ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 อร่อยมากเบบี้กู อร่อยสุดๆเลย ไปแล้วมาบ๊ายบายเพื่อนๆไปพอแล้วเร็วเล่นกันดีกว่า
บุยบุย
ไม่เห็น ก็เร็ว
บุยบุย
ติดตามด้วย
ตามอย่าลืมกด subscribe ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยนะ ติ๊งติ๊ง